หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเอาไงดีเอาไงดีโอ๊ย โอ๊ย ทำไงดีทำไงดีทำไงดีแก้วตาคิดสิคิดสิคิดสิ นี่ถ้าเราถูกจับได้แล้วก็มีหวังไม่ได้ไปหาพี่วันชัยแน่ๆเลยอะโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิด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 ทำไงทำไงทำไงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไงดีทำไงดี
คุณผู้หญิงครับ
โอ้คุณผู้หญิงค่ะคุณผู้หญิงอยู่ไหนคะยูฮู
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยแต่ละคุณผู้หญิง
ช่วยหาหน่อยทีนางสมใจ
โอ้หาอยู่เนี่ยคุณผู้หญิงค่ะจะก
เร็วๆ
รูออกมาเถอะค่ะคุณผู้หญิง
ถ้าหาไม่เจออะไรแย่เลยนะเนี่ย
เออเออเออ
คุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิ งโอ้ยออกมาเถอะค่ะ
ไม่หาดีๆทุกตารางนิ้วเลย คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงครับ
โอ้ยนี่ อีพี่สมคิดคุณผู้หญิงหายไปไหนเนี่ย
โอ้ยแกมาถามฉันฉันจะรู้ไหมเนี่ย
โอ้
ก็เมื่อกี้เห็นวิ่งเข้ามาในเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนวะนางสมใจ
โอ้ยคุณผู้หญิงหายไปไหนไม่ได้หรอกคุณผู้หญิงไม่ใช่นินจาซะหน่อยเขาอยู่แถวเนี้ยแหละ
เออ
อืม
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
งั้นก็แยกย้ายกันหาสิ
โอ้
ก่อนที่คุณผู้ชายจะรู้เข้าใจไหม
อย่าย้ำได้ไหมรู้สึกเหมือนจะเห็นสวรรค์ลำไรแล้วเนี่ย
โอ้ยรีบรีบหา
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงขาออกมาเถอะค่ะ
คุณผู้หญิงคร
สมใจจะไม่รอดแล้ว
ับ อยู่ไหนเนาะนี่เนาะอนาคตของไอ้สมคิดมีแค่นี้เหรอ เจอแต่ความว่างเปล่า ไปไหนวะเนี่ยคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง
คุณหนู อยู่ไหนคะ
ผู้หญิงค่ะคุณผู้หญิง
คุณหนู ว่าไงเจอไหม
คุณผู้หญิงออกมาเถอะค่ะคุณผู้หญิงค่ะ
เจอไหม นี่ สมคิดสมใจเจอไหม
ไม่เจอเลยค่ะคุณป้าปีบค่ะ
แล้วคุณผู้หญิงเขาไปไหนเขานะ คุณหนู
คุณผู้หญิงค่ะคุณผู้
คุณหนูขา
ครับ
หญิงออกมาเถอะค่ะ
คุณหนูขาอยู่ไหนคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาย
นี่
เร็วที่นางสมใจ
นี่
ก็จะจะหมดแล้ว
นี่สมคิดฉันว่าเนี่ยแกน่ะย้อนกลับไปดูใหม่ปะ
เมื่อกี้ก็ดูละเอียดแล้วนะครับ
เออน่ะดูอีกทีจะเป็นไรไปเล่า เนี่ย
คุณผู้หญิงครับ
รีบหาให้เจอนะเดี๋ยวคุณวัดกลับมารู้เข้าเลยยุ่งเลยอ่ะ
ป้าจ๋าอย่าพูดถึงคุณวัดได้ไหมอ่ะ
เร็วๆสิไปหาเขาไป
โอ้ คุณผู้หญิงออกมาเถอะค่ะ
ไปไหนไม่รู้ หนู ออกมาเถอะค่ะเดี๋ยวพวกป้าเดือดร้อนนะ
โอ๊ย ไปหมดแล้ว โอ๊ย อ๋อ โอ๊ย โอ๊ยง่วงอีกแล้ว โอ๊ย ไม่ได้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 แก้วตา เอาไปหาพี่วันชัยให้ได้โอ๊ย อะโอ๊ยโอ๊ยง่วงโอ๊ย
หลวงพ่อคะหลวงพ่อเดี๋ยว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 ค่ะหลวงพ่อเดี๋ยวค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อคะตกลงมันเป็นผีอะไรกันแน่คะทำไมถึงได้ปราบยากปราบเย็นขนาดนี้ล่ะคะ
อาตมาตอบแน่ชัดไม่ได้หรอกโยม คิดว่า มีวิญญาณอยู่ในร่าง เป็นวิญญาณล่อนเล่ ผูกพันอยู่กับที่อื่น แล้วก็บ้านหลังเนี่ย ไม่ใช่บ้านของเขา เขาก็เลยอยากจะกลับไปอยู่ที่ของเขา
แล้วมันเป็นวิญญาณของใครล่ะครับหลวงพ่อ
เป็นวิญญาณของผู้หญิง เองระวังเมียเองไว้ให้ดีก็แล้วกันนะ ถ้าไม่เช่นนั้นน่ะ วิญญาณจะพาร่างเมียเองไปอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยก็ได้
แก้ว
แต่เองอย่าเพิ่งหมดหวังเลย วิญญาณเมียเองเนี่ย อาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาอาจจะอยู่ระหว่างการตามหากันระหว่างร่างและวิญญาณ เองเข้าใจไหมเนี่ย
ผมไม่เข้าใจสักเท่าไหร่หรอกครับหลวงพ่อ
เอาเป็นว่า เองดูแลเมียเองให้ดีก็แล้วกัน อาตมาลาละ
ครับ
เจริญพรโยม
เออว่ะ หรือว่าวิญญาณที่หลวงพ่อบอกนะจะเป็นวิญญาณของวิกันดาจริงๆวะเฮ้ย
จะบ้าเหรอยายคุณนายนี่ยังไม่ตายซะหน่อยวิญญาณจะมาอยู่ในร่างแก้วตาได้ไง ใช่ไหมวันชัยจริงไหมวันชัยเนาะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ว่าแก้วจะเป็นยังไง ผมก็ยังรักแก้วเหมือนเดิม
อะไรนะ คุณวิหายเหรอ
ไม่ไม่ถึงกับหายแล้วค่ะแต่พวกเรายังหากันไม่เจอนะคะคุณ
นี่ คนนะไม่ใช่ยุง คุณวิออกจากตัวเบลเลอร์บลาทำไมหากันไม่เจอฮะ แล้วป่านนี้ไปเตลิดเปิดเปิงที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ เหลวไหลจริงๆเลยนะ คนสามคนนี่ดูแลคนคนเดียวไม่ได้ใช่ไหม นี่ถ้าคุณวิเป็นอะไรไปนะ ฉันจะไล่ออกให้หมดทุกคนเลย ทำไมคุณวิทย์ต้องหนี เฮ้ย หรือว่าไม่ไว้ใจเรา
คุณวัดว่าอะไรเหรอคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะแก้วตาตื่นก่อน ไม่ได้เราต้องออกจากบ้านนี้ให้ได้
เฮ้ย
อ๋อนั่นนั่นนั่นคุณหนูนี่นั่นไงอยู่ได้ไงคุณหนู
โอ้ยคุณผู้หญิง
เฮ้ยไปจับตัวมันสิ
เร็วคุณวิจับ
ไปไหนคุณวิ
โอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์โอ้ยหยุดหยุดโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดพี่หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ยหยุดหยุดหยุดไปด้วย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  ไปด้วยไปด้วย
ไหนครับ
ไป ไปตลาด จัน
เออเฮ้ยคุณ คุณ
คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงคุณป้าปีบครับคุณผู้หญิงไปจับไปเลยสมคิดพาไปก่อน
อย่าไปค่ะคุณหนู ช่วยกันหน่อย
หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้
จับจับแล้วจับ
นี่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 คุณไม่มีอะไรนะนี่ภรรยาเองเขาไม่ค่อยสบายนะ
ใช่ค่ะ
สมคิดมา
ไปไปคุณหนูช่วยช่วย ช่วยยกขายกขาลองอย่าโดน
ผู้หญิงครับสิ
ไป
โอ้โหคุณผู้หญิงค่ะโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้คุณผู้หญิงค่ะคุณผู้หญิงโอ้คุณผู้หญิงค่ะ
How is it? Do you like it?
I like.
This is everything you ever wanted. A first-class resort on a private island.
Yes, this is perfect.
<laughs> Great. <laughs> Okay, if this is what you like, then we can discuss about the price.
Agree. Agreement, sign contract. Okay.
Thank you. Thank you. ขอบคุณมากครับครับแหม่คุยง่ายๆนี่ดีมากเลยครับผมชอบ
แต่ทางเราขอดูโฉนดก่อนนะครับ
นี่คุณหมายความว่าไง คุณไม่ไว้ใจผมเหรอ คุณคิดว่าผมจะโกงคุณอย่างนั้นเหรอ ในประเทศนี้นะไม่มีใครที่ไม่รู้จักผม
ไม่มีโฉนดก็ไม่มีเงินนะครับ
ไม่มีเงิน ก็ไม่มีของ
งั้นผมขอตัวกลับก่อน
อ๋อเดี๋ยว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 คุณ แม่ ใจเย็นสิ เดี๋ยวโฉนดเข้ามานะ เอ่อเอาเป็นว่าผม ผมขอเวลาสองอาทิตย์แล้วกัน
Two weeks.
I like to see that first. The title is Let's go.
กำไรสี่ร้อยล้านอยู่ตรงหน้า วืด พวกนี้มันเขี้ยวชะมัดเลย
นี่แล้วทำไมคุณไม่หาเงินสี่ร้อยล้านมาจ่ายค่าที่ให้พวกบนเกาะล่ะ เราก็จะได้โฉนดที่ดินมาไง
แหม พูดง่ายนะฮะ ก็ผมก็กะจะเอาเงินจากพวกนี้ไปจ่ายพวกบนเกาะไง ลำพังผมคนเดียวจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะสี่ร้อยล้านเนี่ย
คุณไม่มี แต่คุณวิการดามีแน่ๆ ไหนๆตอนนี้ คุณวิก็บ้าๆบอๆอยู่ ทำไมคุณไม่หาทางเอาเงินคุณวิออกมาใช้ล่ะ ไม่ได้เลยไง
พยาบาลบอกผมว่าคุณมีเรื่องด่วนที่จะพบผม เรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องวิการดาภรรยาผมนะครับหมอ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วตอนนี้คนไข้เขาอยู่ที่ไหน
เออคุณหมอใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้คุณวิกันดายังอยู่ที่บ้านค่ะ แต่คนที่เดือดร้อนไม่ใช่คุณวิหรอกค่ะ แต่คือคนนี้ค่ะ สามีของคุณวิกันดาค่ะ
แล้วคุณเป็นใครไม่ทราบครับ
อ๋อ ดิฉันคือสายสวัสดิ์ค่ะ เป็นเลขานุการแล้วก็ผู้ช่วยส่วนตัวของคุณวิกันดาค่ะ ที่เรามาวันนี้ก็เพราะว่า
เออคืองี้ครับหมอครับ
อยากจะขอความเออ
วิกันดาภรรยาของผมเนี่ยนะครับ อาการเธอไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับหมอ เธอยังคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอื่นตลอดนะครับ แล้วทุกวันนี้ก็พยายามที่จะหนีออกจากบ้านตลอดเวลาเลยครับ
อาการปฏิเสธตัวตนเกิดได้จากหลายสาเหตุ ถ้าจะให้ผมรักษา ผมต้องใช้เวลา
เอ่อ แต่ว่า แต่ผมรอไม่ได้นะครับหมอ ภรรยาผมเนี่ยเขาทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ ทั้งลงทุนในตลาดหุ้น นี่ยังไม่นับรวมพันธบัตรอีกนับไม่ถ้วนนะครับแล้วแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันชะงักงันไปหมดเลยอะครับ ผมเสียหายวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบสิบล้านเลยนะครับหมอ สิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าผมอยากให้หมอเนี่ยเขียนรายงานนะครับว่าภรรยาผมนั้นไม่ปกติ ไม่สามารถที่จะจัดการดูแลทรัพย์สินของตัวเองได้นะครับแล้วแล้วผมเนี่ยจะจะเข้าไปดูแลผลประโยชน์แทนเธอเองครับ
คุณต้องการให้ผมบอกว่าคุณวิการดาเป็นบ้า อย่างนั้นเหรอ ผมทำไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้ล่ะคะคุณหมอ มันน่าจะทำได้ไม่ใช่เหรอคะ
เออเนี่ย คุณหมอครับ ผมคิดว่าคุณหมออาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ไอ้ที่เราให้คุณหมอช่วยเนี่ย คุณหมอไม่ได้เหนื่อยฟรีนะครับ บางทีเราอาจจะมีค่าเหนื่อยให้สัก ล้านหนึ่ง สองล้าน
ผมทำไม่ได้ มันผิดจรรยาแพทย์ ขอโทษนะครับ ผมมีเคสต่อ